Three hundred dance in the face, straight can't take off for you niggas just bored. A P, it called me fifty.
สวัสดีครับชาวบาคาเลเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอ่านเค้าไพ่บาคาร่านะครับ โดยกีมัวครับ ลักษณะแพลตฟอร์มตัวที่เห็นนี้ครับ มีการประมวลภาพประมวลผลโดยระบบ เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะครับ แต่กีมัวให้ความสำคัญกับเค้าไพ่รองนะครับ ดูสังเกตนะครับ เค้าไพ่โป่งนะครับ เครดิตมาอยู่ที่ banker นะครับ เค้าไพ่ทึบนะครับ เครดิตมาอยู่ที่ banker เพราะฉะนั้นเค้าไพ่ไม่ขีดก็เครดิตมาอยู่ที่ banker นะครับ เพราะฉะนั้นหลักในการทำนายก็จะออกมาเป็น banker นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทายผลว่าตาต่อไปนะครับ ครั้งต่อไปผลที่ออกจะเป็น banker นะครับ ไปดูกันพร้อมกันครับ ดูครับเราทายผลไปพร้อมกันนะครับ เมื่อกี้นี้ทายผลว่ามันจะออก banker นะครับ ดูครับนี่ครับ เค้าไพ่โป่งนะครับ เค้าไพ่ทึบและก็เค้าไพ่ไม่ขีดครับว่าจะออก banker นะครับ ดูว่าตาต่อไปจะออกอะไรนะครับทำนายผลว่า banker โดยกีมัวที่ห้านะครับเจ็ดแต้มครับห้าแต้ม banker มาห้าแต้มโอ้โห banker เอาเรียบร้อยครับเจ็ดแต้มนะครับ ตามที่ทำนายผลนะครับ เป็นไปตามหลักของกีมัวที่ห้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปนะครับครั้งต่อไปนะครับทำนายผลนะฮะมีเค้าไพ่โป่งนะครับ ให้เครดิตเป็น banker นะครับ เค้าไพ่ทึบให้เครดิตเป็น player นะครับ เค้าไพ่ไม่ขีดให้เครดิตเป็น banker อันนี้ไม่ค่อยชัวร์มากนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจในการที่จะอ่านแล้วก็ศึกษาไป แต่ว่ากีมัวบอกว่าถ้าสองในสามก็น่าจะมาเป็น banker นะครับ ดูว่าคราวนี้จะมาเป็นอะไรนะครับดูไปพร้อมๆกันหกแต้มนะครับศูนย์แต้มโอ้โหสามแต้มเท่ากันนะครับ player กับ banker นะครับปุ๊บออกมาโอเคครับ คราวนี้ banker ตามที่กีมัวได้ทำนายไว้นะครับ ก็นำไปใช้กันได้นะครับการทำนายผลโดยทฤษฎีของกีมัวนะครับหวังผลได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาไปหาเอานะครับสำหรับบาคาเลเตอร์ท่านใดนะครับ ที่อยากจะให้ทีมงานเราแนะนำนะครับว่าควรจะเล่นเว็บไหนแล้วก็กลุ่มไหนนะครับ ในการที่จะอ่านเค้าไพ่และเทคนิคการเข้าไพ่ก็แจ้งมานะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับกีมัวที่ห้านะครับ เค้าไพ่และวิธีการอ่านเค้าไพ่บาคาร่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ